สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า 20 กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5 เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
หลังจากพิจารณาทักษะของตัวเองแล้ว เขาก็ได้ข้อสรุปว่าการคาดเดาเกี่ยวกับความสามารถของถังโอเลนนั้นถูกต้องทั้งหมด เมื่อเปรียบเทียบความสามารถในการใช้งานหุ่นจักรกลของพวกเขาแล้ว ยังมีระยะห่างระหว่างเขากับคู่ต่อสู้คนนี้มาก แต่ทว่าคู่ต่อสู้ของเขายังคงรักษาตัวเขาไว้ได้ตลอดการต่อสู้เห็นได้ชัดว่าการโจมตีของคู่ต่อสู้หลายครั้งเกิดขึ้นในร่างกายของเขาก่อนที่จะถูกปลดปล่อยผ่านหุ่นจักรกล ฝ่ายตรงข้ามสามารถดำเนินการหลายอย่างที่ท้าทายกฎฟิสิกส์ได้อย่างง่ายดาย บ่อยครั้งที่หุ่นจักรกลของถังโอเหลนจะต้องแสดงปฏิกิริยาตอบโต้ 5-6 ครั้ง เพื่อต้านทานและหยุดการโจมตีแต่ละครั้งจากหุ่นจักรกลของเหิงเจิ้งหยาง เมื่อพิจารณาจากประสิทธิภาพเห็นได้ชัดว่าถังโอเหลนอ่อนแอกว่ามากถึงกระนั้นจักรพรรดิเงินคามไร้ขอบเขตก็ยังสามารถเอาชนะเขาได้ กล่าวอีกนัยหนึ่งถังโอเหลนใช้พลังงานมากกว่า 2-3 ครั้งเมื่อใช้งานหุ่นจักรกลมากกว่าเหิงเจิ้งหยาง ในช่วงเริ่มต้นของการต่อสู้ตามนิสัยของเขาเหิงเจิ้งหยางได้สันนิษฐานว่าถังโอเหลนจะหมดแรงอย่างรวดเร็วหากยังเป็นเช่นนี้ต่อไปแต่ทว่าเขาต้องสลัดความคิดอุปทานนี้ทิ้งไปเสียก่อน การปะทะกันของพวกเขาทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆแต่จักรพรรดิเงินคามไร้ขอบเขตไม่แสดงอาการเหน็ดเหนื่อยแม้แต่น้อยจิตวิญญาณหอกของฝ่ายตรงข้ามถูกหลอมรวมเข้ากับหุ่นจักรกลเพื่อลดความแตกต่างระหว่างทักษะปฏิบัติการของพวกเขานอกจากนี้ยังมีการปะทะกันอย่างต่อเนื่อง ชายผู้นี้ยังเป็นมนุษย์อยู่หรือไม่ ขณะที่เขาไตร่ตรองเรื่องนี้เหิงเจิ้งหยางตระหนักดีว่าเขาไม่สามารถปล่อยให้สถานการณ์ดำเนินต่อไปได้ เขายังไม่เห็นขีดจำกัดของคู่ต่อสู้แต่เขากำลังจะไปถึงขีดจำกัดของตัวเองแล้ว ร่างกายของเขาเริ่มรู้สึกเจ็บแปบซึ่งหมายความว่าทักษะในการขับหุ่นจักรกลของเขาเริ่มอ่อนแอลงแม้ว่าเขาจะเป็นผู้มีพลังอำนาจในระดับราชทินานามพรหมยุทธ์ก็ตาม ลำดับความสำคัญของเขายังเป็นหุ่นจักรกลของเขา ความสามารถทางกายภาพของเขาเกือบจะเหมือนกับราชทินนามพรหมยุทธ์ทั่วไป อยู่ๆร่างของหุ่นจักรกลเคียวแห่งความสิ้นหวังก็หมุนอย่างรุนแรง ราวกับว่าเขาใช้ทักษะการหมุนแห่งความตายอีกครั้ง เขาเบี่ยงเบนการโจมตีนับครั้งไม่ถ้วนจากจักรพรรดิเงินครามไร้ขอบเขตในทันทีครั้งนี้เหิงเจิ้งหยางได้ผลักดันพลังงานของหุ่นจักรกลของเขาไปสู่ระดับสูงสุดแล้ว ในขณะที่เขารวมพลังวิญญาณเข้ากับหุ่นจักรกลของเขาอย่างสมบูรณ์ ประกายแสงสีขาวพุ่งออกมาด้วยความเร็วดุจสายฟ้า ในขณะที่มันสร้างการโจมตีอย่างกระทันหัน ในขณะที่การโจมตีของจักรพรรดิเงินครามไร้ขอบเขตถูกผลักออกไป การโจมตีเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วจนเป็นไปไม่ได้ที่จักรพรรดิเงินครามไร้ขอบเขตจะพยายามหลบอีกต่อไป หอกจักรพรรดิเงินครามไม่มีเวลาป้องกันการโจมตีจากเบื้องล่างเช่นกัน เห็นได้ชัดว่าประกายแสงสีขาวคือเคียวอีกอันที่ปรากฏต่อหน้า มันคือเคียวเกี่ยวข้าวทั้งสองอยู่ห่างกันไม่มากนัก เหิงเจิ้งหยางรวบรวมพละกำลังของเขาและจงใจแสร้งทำเป็นเหนื่อยล้าเล็กน้อยไว้ล่วงหน้า เพื่อเตรียมการระเบิดพลังอย่างรวดเร็วนี้โดยหวังว่าถังเหรินจะหมดหนทางสู้ ไม่จำเป็นต้องให้เขาเห็นกับตาแต่อย่างใด เหิงเจิ้งหยางมีความมั่นใจอย่างสมบูรณ์ว่าเคียวแห่งความสิ้นหวังของเขากำลังจะกรีดเข้าไปในบาดแผลที่เอวของจักรพรรดิเงินครามไร้ขอบเขต โดยอาศัยประสบการณ์การต่อสู้ของเขา นอกจากโล่ป้องกันแล้วโลหะที่อยู่ชั้นนอกสุดของหุ่นจักรกล คือการป้องกันที่แข็งแกร่งที่สุด เมื่อโล่ภายนอกถูกทำลาย การโจมตีครั้งต่อไปจะสร้างความเสียหายมากขึ้น เหิงเจิ้งหยางได้ตัดสินใจแล้วว่าเขาจะหยุดก่อนที่จะสร้างความเสียหายให้กับห้องโดยสารของหุ่นจักรกล เมื่อหุ่นจักรกลเคียวแห่งความสิ้นหวังของเขาตัดเข้ากับหุ่นจักรกลของฝ่ายตรงกันข้ามท้ายที่สุดแล้ว ผู้ต่อสู้ของเขาคือเจ้าสำนักคนใหม่ของสำนักถังดังนั้น เขาจึงไม่สามารถฆ่าเขาง่ายๆแบบนั้นได้ ถังเหรินดูเหมือนจะแสดงค่อนข้างรวดเร็วจักรพรรดิเงินครามไร้ขอบเขต แทงหอกจักรพรรดิเงินครามออกไปในการโจมตี เขาโจมตีไปที่จุดสำคัญของศัตรูเพื่อให้เขาลดการป้องกันลง พยายามที่จะเจาะไปที่ห้องควบคุมของหุ่นจักรกลของฝ่ายตรงข้ามโดยตรง เขาเคลื่อนไหวอย่างวุ่นวาย ชั้นของเกศสีทองปกคลุมพื้นผิวของหอกจักรพรรดิเงินครามระเบิดด้วยรัศมีอันทรงพลังตอนนี้ ผู้ชมจะได้เป็นพยานว่าใครเร็วกว่ากันอย่างแท้จริงในสองคนนี้ ริมฝีปากของเหิงเจิ้งหยางแตกเป็นรอยยิ้มขณะที่เขานั่งอยู่ในห้องควบคุม ฝ่ายตรงข้ามพยายามเสี่ยงตัวเองเพื่อโจมตีข้าหรือไม่ เขามีประสบการณ์การต่อสู้เช่นนี้อย่างน้อย 90 ครั้ง ถ้าไม่ใช่ 100 ครั้ง เขาถอนเคียวแห่งความสิ้นหวัง เมื่อเคียวปิดลง ปลายของมันก็จับปลายหอกจักรพรรดิเงินคราม ในช่วงเวลาสำคัญในเวลาเดียวกัน หุ่นจักรกลของเหิงเจิ้งหยางหันร่างของมันเล็กน้อย เพื่อให้ใจกลางหน้าอกของมันหลบการโจมตีได้ทันท่วงที แม้ว่าปลายหอกจักรพรรดิเงินครามจะยังคงสามารถเจาะไหล่ของหุ่นจักรกลของเหิงเจิ้งหยางได้ แต่ลึกลงไปเพียงไม่ถึง 1 ฟุตเท่านั้น เนื่องจากมันเบี่ยงเบนไปจากห้องโดยสารของหุ่นจักรกล เคียวแห่งความสิ้นหวังถูกดึงลงมาเพื่อจับหอกจักรพรรดิเงินคราม ในขณะที่เคียวแห่งความสิ้นหวังมาถึงเอวของจักรพรรดิเงินครามไร้ขอบเขต ทักษะที่เหมือนกระจกปรากฏขึ้นบนพื้นผิวของจักรพรรดิเงินครามไร้ขอบเขตอีกครั้ง ร่างกายของมันส่องแสงแวววาวอย่างรวดเร็ว แต่เคียวนั้นก็ยังสามารถฟันเข้าไปในตัวของมันได้ มีเสียงดังกราว มันจบลงแล้วงั้นเหรอ ผู้ชมทุกคนในเวทีกั้นหายใจในช่วงเวลานี้ มีบางคนที่กลัวเกินกว่าจะดูอีกต่อไป ในอีกทางหนึ่ง พื้นผิวของจักรพรรดิเงินครามไร้ขอบเขตที่ถูกตัดด้วยเคียวนั้น เปล่งประกายแวววาวระยิบระยับ หอกจักรพรรดิเงินครามเปล่งประกายเจิดจ้าในทันใด ปลายหอกที่ถูกหุ่นจักรกลของเหิงเจิ้งหยางล็อกไว้ ก็พุ่งไปข้างหน้า ได้ยินเสียงดังกราวที่คมชัดจากหุ่นจักรกลเคียวแห่งความสิ้นหวังที่ล็อกหอกไว้ ขณะที่ใบมีดของเคียวหักอย่างแรง หอกจักรพรรดิเงินครามแทงเข้าไปที่ไหล่ของหุ่นจักรกลนั้นอย่างสิ้นหวัง และโจ่งแจ้ง และทะลุทะลวงหุ่นจักรกลอย่างสมบูรณ์ในเสี้ยววินาที ในเวลาเดียวกันเถาวัลย์สีเงินครามและสีทองหลายพันเส้น ก็พุ่งออกมาจากร่างของจักรพรรดิเงินครามไร้ขอบเขต และโอบรอบหุ่นจักรกลของเหิงเจิ้งหยางไว้ในทันที รัดมันแน่นเถาวัลย์ของหุ่นจักรกลจักรพรรดิเงินคราม ยกหุ่นจักรกลของเหิงเจิ้งหยางขึ้นไปในอากาศ ก่อนที่จะกระแทกมันลงบนพื้นอย่างรุนแรง การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว จนผู้ชมบางคนคิดไม่ออกด้วยซ้ำว่า ใครมีอำนาจเหนือกว่า ในขณะเดียวกัน บนแท่นผู้ชมใต้เย่หยาน ยืนขึ้นทันทีในขณะที่เขาค่อนข้างงงงวย วินาทีต่อมา หลังจากที่เคียวแห่งความสิ้นหวัง ถูกทุบลงบนพื้น จักรพรรดิเงินครามก็เสียสิ้นวงจรแล้ว หอกถูกหวดกลับก่อนที่จะถูกแทงไปข้างหน้า ด้วยความเร็วปานสายฟ้าเข้าไปในห้องโดยสารของหุ่นจักรกล ไม่ต้องสงสัยเลยว่า หอกที่ส่องแสงระยิบระยับสามารถเจาะเข้าไปในห้องโดยสารของหุ่นจักรกล และจบชีวิตของเหิงเจิ้งหยางได้ หากเขาต้องการ มีผู้คนทั้งหมด100,000 คนอยู่ในที่เกิดเหตุ แต่ก็เงียบเหมือนหลุมฝังศพ ใต้เทียนหลิงเบิกตากว้างในขณะที่เขาไม่อยากจะเชื่อเลยว่านี่คือความจริง รอบแรกในการต่อสู้ในศึกห้าเทพ หุ่นจักรกลเหิงเจิ้งหยางพ่ายแพ้อย่างน่าประหลาดใจจริงๆ ทั้งๆที่เขามีฝีมือที่เหนือกว่า ผู้ชนะในศึกห้าเทพรอบแรกของการต่อสู้หุ่นจักรกล คือท่านเจ้าสำนักของสำนักถัง พิธีกรบนเวทีประกาศผลการต่อสู้ด้วยสคริปต์ที่ฟังดูขาดขาดหายหาย เห็นได้ชัดว่าสคริปต์ของเขาตอนนี้ค่อนข้างแตกต่างจากสคริปต์ที่เขาเตรียมไว้ก่อนหน้านี้ เขาเตรียมสคริปต์ที่จะแสดงความยินดีกับชัยชนะของเหิงเจิ้งหยางในบทสนทนาดั้งเดิมของเขาในขณะเดียวกัน ก็จะปลอบใจท่านเจ้าสำนักถังสำหรับการแสดงของเขาในการต่อสู้ที่น่าตื่นเต้น สถานการณ์เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วได้อย่างไร หอกจักรพรรดิเงินครามถูกดึงกลับ ในขณะที่เถาวัลย์จักรพรรดิเงินครามถูกดึงกลับเหมือนฝูงผึ้ง จักรพรรดิเงินครามไร้ขอบเขต ยืนอยู่ภายใต้แสงสว่างของแสงแดดตรงนั้น ประกายแสงที่แปลกประหลาดถูกเพิ่มเข้าไป ในหุ่นจักรกลสีน้ำเงินเข้มของมันอย่างคลุมเครือ หุ่นจักรกลของเหิงเจิ้งหยางลุกขึ้นจากพื้น ห้องโดยสารของหุ่นจักรกลเปิดออกและเผยให้เห็นเหิงเจิ้งหยาง ในชุดเครื่องแบบทหารที่มียศนายพลตรีติดอยู่ที่ไหล่ของเขา เหิงเจิ้งหยางค่อนข้างหน้าซีดในปัจจุบันในฐานะผู้แพ้ เขาเป็นผู้นำในการกระโดดลงมาจากห้องโดยสารของหุ่นจักรกลของเขา ในเวลาเดียวกันสายตาของเขาจับไปที่เอวของจักรพรรดิเงินครามไร้ขอบเขตก่อน มันอยู่ตรงนั้น เขาสามารถมองเห็นบาดแผลได้ มันยังคงลึกประมาณครึ่งฟุต และไม่ต่างจากครั้งแรกที่เขาเห็นมัน หัวใจของเขาเต็มไปด้วยความสงวนสนเท่ทำไมการโจมตีเดียวกันที่ลงจุดเดิม จะไม่สร้างปัญหาได้อย่างไร ห้องโดยสารของหุ่นจักรกลของถังโอเรนเปิดขึ้นเร็วเกินไปหลังจากนั้นถังโอเรนที่สวมชุดสีขาวกระโดดลงมาที่พื้นจากด้านในในทำนองเดียวกัน เหงื่อบางๆผุดขึ้นบนหน้าผากของเขา การต่อสู้ด้วยหุ่นจักรกลกับเหิงเจิ้งหยางทำให้จิตใจของเขาต้องเดินทางเร็ว ความอ่อนล้าของสภาพจิตใจของเขามีมากเกินกว่าความอ่อนล้าของร่างกายของเขา เขากระโจนออกจากห้องโดยสารของหุ่นจักรกลและลงสู่บนพื้นถังเหรนเดินไปข้างหน้าและยื่นมือขวาไปทางเหิงเจิ้งหยาง เหิงเจิ้งหยางมีรูปร่างปานกลางและรูปร่างหน้าตาของเขาก็ไม่โดดเด่นเช่นกัน เขาดูเหมือนชายวัยกลางคนทั่วไป และอาจเป็นเรื่องยากมากที่จะมองหาเขา หากเขาอยู่ในฝูงชนถึงกระนั้น ทหารผู้นี้ซึ่งไม่ได้โดดเด่นเป็นพิเศษในด้านรูปลักษณ์ที่เป็นวิญญาจารย์หุ่นจักรกลระดับเทพที่มีชื่อว่าเสาหลักแห่งจักรวรรดิ ถังโอเหรินแสดงความชื่นชมจากใจจริงต่อบุคคลนี้ผ่านสายตาของเขา ท่านนายพล ข้าเป็นหนี้บุญคุณของท่านต่อความกรุณาของท่าน เหิงเจิ้งหยางยื่นมือออกไปเพื่อเขย่าถังโอเหรน เขาพูดด้วยรอยยิ้มที่ขมขื่นว่า ไม่มีอะไรมากสำหรับข้าที่จะยอมจำนนจริงๆ ข้าพ่ายแพ้ ข้าเคยมีประสบการณ์การต่อสู้ด้วยหุ่นจักรกลในทุกระดับมาเป็นพันๆครั้ง ข้าชนะและข้าพ่ายแพ้ แต่การต่อสู้ในวันนี้เป็นโอกาสเปิดหูเปิดตาอย่างแท้จริงยิ่งกว่านั้น ข้าไม่รู้ด้วยซ้ำว่าข้าแพ้ได้อย่างไร ถังเหรนพูดด้วยรอยยิ้มว่า ในความเป็นจริง ท่านไม่ได้พ่ายแพ้เลย ข้ามีความแตกต่างอย่างมาก ระหว่างทักษะการใช้หุ่นจักรกลของข้ากับของท่าน ข้าได้รับชัยชนะจากหุ่นจักรกลของข้าเป็นหลัก นอกเหนือไปจากที่ท่านขาดความเข้าใจในความสามารถของข้า ดูนี่สิขณะที่เขากำลังพูดถังเหรนยกมือขึ้นและชี้ไปที่จักรพรรดิเงินครามไร้ขอบเขตของเขา เหิงเจิ้งหยางเงยหน้าขึ้นและมองไปทางนิ้วมือที่เขาชี้ไปถังเหรนชี้ไปที่บาดแผลที่ถูกตัดออกโดยเคียวที่เกี่ยวเอวของจักรพรรดิเงินครามไร้ขอบเขต เหิงเจิ้งหยางเฝ้าดูด้วยความประหลาดใจ เนื่องจากบาดแผลที่อ้าปากค้างกำลังรักษาอย่างช้าๆในลักษณะที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่า นั่นคือโลหะหลอมจิตวิญญาณงั้นเหรอ เขามองไปที่ถังเหรินด้วยความงุนงง ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความไม่เชื่อ ถังเหรินพยักหน้าเล็กน้อย เขาพูดด้วยความจริงใจว่าใช่ จักรพรรดิเงินครามไร้ขอบเขตของข้าถูกสร้างด้วยโลหะล้อมวิญญาณทั้งร่างกายดังนั้น ความสามารถในการต้านทานการโจมตี และการรักษาตัวเองจึงไม่พบในหุ่นจักรกลสีดำทั่วไป นั่นเป็นเหตุผลที่ข้าสามารถแสดงทักษะการปฏิบัติการที่แปลกประหลาดได้ ยิ่งกว่านั้นข้ายังสามารถใช้พลังโจมตีของท่านและแปลงเป็นการโจมตีของข้าหลังจากต้านทานทักษะวิญญาณของท่านก่อนหน้านี้ เป็นผลให้ข้าได้รับสิ่งที่เหนือกว่า2 ครั้งติดต่อกันมิฉะนั้น แม้แต่โลหะหลอมจิตวิญญาณของข้าก็ไม่สามารถต้านทานการโจมตีของท่านได้ ท่านคงชนะไปแล้วตั้งแต่ก่อนหน้านี้ดังนั้น มันจึงไม่ยุติธรรมเลยสำหรับท่านในความเป็นจริง ริมฝีปากของเหิงเจิ้งหยางกระตุกหนึ่งครั้ง เขาพึมพำกับตัวเองว่าเป็นอย่างนั้นนั่นเองงั้นเหรอ โลหะล้อมจิตวิญญาณคืออะไร มันเป็นโลหะที่สามารถใช้สร้างชุดเกราะต่อสู้ระดับ3คำได้ มันเป็นเพียงการกระทำที่สิ้นเปลืองของขวัญจากพระเจ้าโดยประมาท โดยใช้โลหะล้อมจิตวิญญาณจำนวนมาก เพื่อสร้างหุ่นจักรกลสีดำ แม้แต่หุ่นจักรกลขั้นเทพสีแดงของเหิงเจิ้งหยาง ก็ไม่ได้ทำมาจากโลหะล้อมจิตวิญญาณทั้งหมด แต่เขาใช้โลหะล้อมจิตวิญญาณบนข้อต่อที่สำคัญและในวงจรหลักเท่านั้น ไม่แปลกใจเลย ไม่แปลกใจเลยที่เขาแพ้แบบละเอียดถี่ถ้วน หุ่นจักรกลของถังเหรินยังถือว่าเป็นหุ่นจักรกลสีดำหรือไม่ หุ่นจักรกลสีดำที่ทำมาจากโลหะหลอมจิตวิญญาณทั้งหมด ดังนั้นหากโลหะหลอมจิตวิญญาณเหล่านี้ถูกนำมาใช้เพื่อสร้างชุดเกราะต่อสู้ มันคงไม่ใช่ปัญหาสำหรับคนที่จะสร้างชุดเกราะต่อสู้เป็น10ชุดเป็นอย่างน้อย มันดูสิ้นเปลืองมาก ในขณะเดียวกันเหิงเจิ้งหยางรู้สึกผิดหวัง เขาอดไม่ได้ที่จะรู้สึกอิจฉาเล็กน้อย ที่มีเพียงสำนักถังเท่านั้นที่สามารถทำท่าทางที่ยิ่งใหญ่เช่นนี้ได้ โดยมีภูมิหลังที่ร่ำรวยทำให้ถังเหรินได้รับอนุญาตให้ใช้โลหะหลอมจิตวิญญาณจำนวนมาก เขาไม่รู้ว่าคนที่ยืนอยู่ตรงหน้าเขาในตอนนี้ คือช่างฝีมือระดับนักบุญที่อยู่นอกเหนือกาลเวลาของเขา การบังคับโลหะหลอมจิตวิญญาณไม่ใช่เรื่องยากสำหรับถังเหริน เขาพยายามทำให้ดีขึ้นเสมอในการใช้โลหะผสมจิตวิญญาณหลายตัวในการหลอมวิญญาณ หยวนเอินเย่ฮุยสามารถพึ่งพาความพยายามของเธอเองในการหยุดยั้งสองมหาอำนาจใต้เย่หยางและหัวหลานถังได้อย่างไร นอกเหนือจากความสามารถในการต่อสู้อันทรงพลังของเธอแล้ว ชุดเกราะต่อสู้ระดับสามคำของเธอก็เป็นส่วนสำคัญ มันถูกสร้างจากโลหะหลอมจิตวิญญาณและผสมจิตวิญญาณยิ่งกว่านั้น มันถูกหลอมขึ้นจากส่วนผสมของจิตวิญญาณที่ผสมมากกว่า5ประเภท มีใครสามารถเปรียบเทียบชุดเกราะต่อสู้ระดับ3คำที่ทำจากชุดเกราะต่อสู้ระดับ3คำธรรมดาได้หรือไม่ เหิงเจิ้งหยางถอนหายใจและพูดว่าข้าไม่ได้แพ้อย่างไม่ยุติธรรม ไม่มีอะไรที่ไม่ยุติธรรมเกี่ยวกับเรื่องนี้ การต่อสู้ในศึกห้าเทพไม่น่าจะยุติธรรมสำหรับท่านแต่อย่างใด ท่านชนะแล้วพยายามให้มากขึ้นในรอบต่อไปข้าตั้งตารอวันที่ท่านจะได้เป็นวิญญาจารย์หุ่นจักรกลขั้นเทพ เพื่อที่ข้าจะได้ประลองฝีมือกับท่านด้วยหุ่นจักรกลในปัจจุบันของข้า ข้าจะกลับไปศึกษาวิธีการต่อสู้ของท่านสักหน่อย ท่านเก่งกว่าข้ามากในการผสมผสานความสามารถของท่านเข้ากับหุ่นจักรกลนอกจากนี้ ความสามารถของท่านยังทรงพลัง และท่านเก่งกว่าข้ามากในเรื่องนี้ ถ้าข้าจำไม่ผิด ข้าคิดว่าท่านมีวิญญาณยุทธคู่ใช่ไหม ถังหลินตอบกลับว่าก็ทำนองนั้น เขาไม่เพียงแค่เปิดเผยความลับของสายเลือดราชามังกรทอง ให้ฝ่ายตรงข้ามรู้เท่านั้นในทางกลับกัน สภาพของเขาค่อนข้างคล้ายกับวิญญาณยุทธคู่อย่างแท้จริง ในเวลาเดียวกันกับที่พวกเขาสองคนกำลังสนทนากันสั้นๆบนเวที ก็เต็มไปด้วยความโกลาหลและความคิดเห็น ข้าขอให้ผู้ชมของเราอยู่ในความสงบ เรากำลังจะเริ่มที่จะต่อสู้ในเร็วๆนี้ เสาหลักของอาณาจักรของเราจะแสดงความคิดเห็นส่วนตัวที่น่าตื่นเต้นของการต่อสู้หุ่นจักรกลนี้เป็นการส่วนตัวสำหรับเรา ในฐานะผู้เข้าร่วมการต่อสู้หุ่นจักรกลในศึกห้าเทพ เขาจะสามารถอธิบายเรื่องนี้ได้อย่างละเอียดมากขึ้นอย่างแน่นอน ถังเหรินไม่สามารถช่วยได้ และมองไปที่เหิงเจิ้งหยางด้วยความประหลาดใจเมื่อเขาได้ยิน เหิงเจิ้งหยางแสดงรอยยิ้มที่ขมขื่น นี่คือการเผยแพร่ความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับหุ่นจักรกล ข้าไม่คิดว่าจะแพ้จริงๆ และนั่นคือเหตุผลที่ข้ายินยอม ในทางกลับกัน การให้ความเห็นในฐานะผู้แพ้ตอนนี้ ถือเป็นการเหยียดหยามเล็กน้อย ยังไงก็ต้องทำให้ได้ ท่านไม่ได้พ่ายแพ้แม้ว่าท่านเป็นอันดับหนึ่งในด้านทักษะการใช้หุ่นจักรกลในบรรดาผู้คนที่ข้าเคยพบมา คำพูดของถังเหรินมาจากส่วนลึกของหัวใจของเขา เขายังคงด้อยกว่าคู่ต่อสู้มาก เมื่อพิจารณาจากทักษะการใช้หุ่นจักรกลของพวกเขา ยิ่งไปกว่านั้นถังเหรินทราบดีว่า อิทธิพลของความสามารถของวิญญาจารย์ที่มีต่อหุ่นจักรกลจะลดลงเล็กน้อย เมื่อคุณภาพของวัสดุของหุ่นจักรกลได้รับการยกระดับไปสู่ระดับขั้นเทพ เขาไม่ใช่คู่ต่อสู้ที่สมน้ำสมเนื้อสำหรับเหิงเจิ้งหยางอย่างแน่นอน หากเขายังคงรักษาทักษะการใช้หุ่นจักรกลในปัจจุบันของเขาเอาไว้ เขาสามารถเอาชนะได้ด้วยใช้เทคนิคพิเศษบางอย่างเท่านั้น วิญญาจารย์หุ่นจักรกลผู้นี้สมควรได้รับความเคารพอย่างแน่นอน ทั้งคู่เก็บหุ่นจักรกลของพวกเขาถังเหรินเดินออกมาจากทางเดินที่เขาเข้ามา ในขณะที่เหิงเจิ้งหยางยังคงต้องแสดงความคิดเห็นแม้ว่าจะแพ้การแข่งขันก็ตาม บนแท่นผู้ชม เย่เจิ้งหยูสะกิดใต้เย่หยาน ซึ่งนั่งอยู่ข้างๆเขา องค์รัชทายาทดูเหมือนว่าเราจะชนะรอบแรกแล้ว
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ